ช่าง เด็กผม นี่ เด็ก
อ้าวอะไรวะ ถ่ายวิดีโอ
ไม่ หรือตาตกเป็ดน่าจะดีกว่า นี่ครับทุกคน นี่คือบ่อปลา
ไปรักษามันไหม
ที่ผมตกปลา
เด็กทำอะไรคะเด็กน้อย
ตกเป็ดได้
อ่ายกดูหน่อยสิคะปลาอะไรเอ่ย
ปลาดุกปลาดุกปลาปลาดุกสายพันธุ์อะไรเนี่ย
ได้พันธุ์อะไร ปลาดุกอุย ยกขึ้นสูง โอเค
ปลาดุกอุย
โอ
มันท้องอ้ยู่ด้วยมันท้องอยู่
โหตัวเบลอเบลออย่าจับใกล้
ท่านผู้ชมครับมันท้องอยู่ครับ
โอเค ไม่ท้องปลามันกินอาหารเยอะ อ่าได้หนึ่งตัวครับ
เย่ และนั่นก็คือ สวนของน้าเทพครับ จบไปเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย